โดนอีกดอก
สำหรับไอ้ปาก ปีจอง
พอละ
<laughs>
สมหน้ามัน
พ่อลูกมันทะเลาะกันเอง
ไงไอ้หมื่นกูเก่งไหมวะ
เก่งเก่งแบบทรพีพะยะค่ะ
พูดอะไรของมึงเนี่ย
แทนที่จะไม่รู้จะรู้เพราะไอ้หมื่นเนี่ยแหละ
เฮ้ย ไอ้ครู มึงโกรธกูได้ไงวะ
ไม่โกรธพะยะค่ะ
<laughs> ใช่สิเพราะว่ามึงดูว่ากูสิงเพชร ผู้ที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด
ใช่ไหมค่ะ
โพงไม้อะดิ
พงพ่อมึงสิ
โพงพ่อมึง
พ่อใคร
ไปวิไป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 
พ่อมึงอะ
เอาล่ะ ตอนนี้กูไม่มีอารมณ์จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวนแล้ว ไอ้เมิน
พะยะค่ะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะ
อืม
กูไม่มีอารมณ์ซ้อมเพลงดาบเพลงทวน วันนี้กูสิงเพชรจะออกประพาสป่า
ขอเดชะ
ขัดขวางอีกนะ
ราชบุตร
รำคาญแท้
ตอนนี้ราชบุตรนั้น ฝีมือเพลงดาบเพลงทวน ยังไม่แข็งแกร่งพอ และที่สำคัญ ตอนนี้ฝีมือทางด้านเกาทัน หม่อมชั้นราชครู ก็ยังไม่ได้ฝึกให้ ถ้าหากพระองค์ออกป่าในยามนี้
ทำไมวะ
ก็เกรงนัก ว่าจะเกิดอันตรายกับพระองค์ได้
มึงเสือก
เสือกจริงๆ
ไอ้ครู มึงรู้อะไรหรือเปล่า มึงน่ะ กำลังจะสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำมึง กำลังจะสอนหนังสือสังฆราชทีหลังไม่ต้องมาสอนกู หุย
โดนตบ
ไอ้เมินไป
ไปไปเพิ่มมา
แกเพราะแก เลี้ยงลูกคนเดียวก็เลี้ยงไม่ได้
สะใจจริงเว้ย <laughs>
ผมสมพร น้องสมภพ เราอยู่ กันครบ ทั้งสมพง สมพร เป็นพี่ นำธง อยู่ใน แวดวงลูกทุ่ง ผมขาดพ่อ ขาดแม่ ต้องดูแล กันเอง นอนฟัง เสียงนก มันร้องเพลง มันเร้าเร่ง ใกล้รุ่ง
เห็นนกกาจากรัง
บ้านนอกก็อย่างนี้แหละเนาะ
ไปคนละทาง ระถิ่น เห็นช่อมะกอก ดอกกระถิน ต่างส่งกลิ่น
เออ อากาศก็ร้อน
หอมฟุ้ง พอรุ่งแจ้งแสงทอง
ทำไมอ่ะ
ปลุกน้องๆตื่นนอน
ก็ต้องตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว
รีบไปกินข้าวกันก่อน พี่จะเก็บหมอนเก็บมุ้ง
เช้า นี้ คนละมือข้าวแกงต้องซื้อ ตามร้าน พอข้าวหมด ตั้งแต่เมื่อวานไม่มีข้าวสาร จะหุง
ทั้งสาม ขาดคนดูแล ผมขาดพ่อแม่ พยุง นี่ เราทั้งสามคนเนี่ย ขาดด้วยพ่อและด้วยแม่ก็ต้องดูแลกันเอง จงเชื่อคำฟังพี่สอนเอาไว้รู้หรือเปล่า
รู้ครับพี่ พี่สมพร
ว่ายังไง
ผมเห็นพี่อ่ะนั่งเพ้อทุกเช้าเย็นเลย ผมรู้นะว่าพี่อ่ะแอบรักพี่น้ำผึ้งอยู่
ใช่พี่
อ้าว ก็รู้นี่ จะต้องมาพูดทำไมนี่ ก็พี่สมพรเนี่ย แอบรักน้ำผึ้งเขา แต่พี่ไม่เคยถามน้ำผึ้งเลยว่าเขาเคยรักพี่บ้างหรือเปล่า ซื้อของเนี่ยไปให้เขาทุกวันเลยจนเราไม่มีข้าวจะกินกันแล้วเนี่ย
นั่นนะสิพี่ พี่รักเขาอะผมไม่ว่าหรอก แต่พี่อะเผื่อใจไว้เจ็บบ้างนะพี่
ไอ้เผื่อใจอะพี่เผื่ออยู่แล้วแต่คนเราอะมันรักเขาไปแล้วทำไงได้เนาะวันนี้ พี่มีเงินอยู่ไม่กี่บาทหรอกเดี๋ยวข้าวอ่ะเดี๋ยวค่อยกินได้ไหมอ่ะ
ได้พี่
เดี๋ยว
ได้พี่
เอาเงินไปซื้อของให้น้ำผึ้งก่อนนะ
ไปเลยพี่
ไปกับพี่นะ
ผมจะเป็นกำลังใจให้พี่ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับพี่
งั้น
ผมด้วยพี่
เดี๋ยวไปด้วยกันเลย เจ้าสมพร ไม่มัวช้าเออเอย จงรีบไป เพราะความรัก มันปักในใจ เออ เออเออ เออ แม่ตา หวาน ไป เดินทางแวะตลาดก่อนเร็ว
ไปพี่
ไปเลยพี่
อยู่ใกล้กันแค่มือเอื้อม เอื้อมเด็ด มาดอมคงถึงอยากจะดึงคว้าเด็ดมาดมแต่กลัวไม่สมใจปอง
ใกล้เกลือกินด่างให้คนห่างมาจับจองใกล้กันแล้วได้แต่มองแล้วไม่ต้องมาเป็นแฟน โอ้ยช่อ ราตร
หากมีใครมาแย่งเธอพี่ขอเสนอ
ี
ใต้แทน
โอ้ยช่อ ลำใหญ่
หญิงใดในร้อยแดนไม่ขอเป็นแฟนนอกจากเธอ
อยู่ไกลๆเหมือนไกลเหมือนเหมือนใกล้ เกลือกินด่างเค็ม
ไม่กล้าเล่นถึงหลุดมือลอย่
คนอื นจึงสอย เอาไปชม
ใกล้เกลือกินด่างตัวอย่างมีมากออกถมใกล้ มือแล้วไม่เด็ดดม
แล้วไม่น่ามาตรมตรอ ม โอ้ยช่อ ราตรี
ต่อไปนี้ยิ่งใกล้มือพี่จะต้องยื้อมาดมดอม
โอ้ยช่อ ลำใหญ่
ถึงเป็นตายพี่ก็ยอมขอให้ได้หอม แก้มเธอ
พี่รุ่งไพรแหม รักแล้วจะหลอกกันไม่ได้นะ
กามเทพเจาะจงให้พี่ มาลงยิ่งหนึ่ง ทุกคืนวัน ฝันถึง ให้พี่รำพึง นอนเพ้อ น้องเป็นสาวบ้านนอก ไม่ต้องพอกแป้งเพิ่ม
ปากหวานจริงๆเลย
เธอไม่แต่ง ไม่เติม เธอไม่เหิม ไม่เหิม
มาพูดนิยมชมปอง มาพูด เพราะเอาใจ ไม่ย่อเยินกันเกินไปทำให้ใจ น้องเพอ ไม่อยากจะคิด นิยม ในคำชม ของชาย
ทำไมอ่ะ
ส่วน มากผู้หญิง เขาน่ายคำที่ชายเสนอ
คำพูดที่พี่พูดพ้น รับรองไม่ปน ยาพิษ
น้องกลัวจะเดิน ทางผิด ไม่อยากจะคิดเฝ้าเพิง
ขอสาบานได้เลย
สาบานเลยเหรอ
ว่าพี่ ไม่เคยรักใคร
น้องกลัวพี่จะทำลาย เพราะนิสัยน้องเสอ
เมื่อตาต่อตาจ้อง ตา เรามา สัญญากันด้วยใจ
ถ้าพี่ ไม่มี หญิง ใหม่ ก็เต็มใจ เสมอ
การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าพี่ นั้นพูดความจริง
ถ้า รักแล้วพี่ อย่าทิ้ง อย่าให้ยิง
เฮ้ย
คอยเก้อ
เร็วๆไปแวะซื้อของมาเพียบเลย
เราต่าง มีใจ
เอาไปให้น้ำผึ้ง
ให้กั
ก็เพราะว่าฉัน
น
โอ้โห
รักเธอ
อ่ะเข้าไปให้เลยนะ
จริงหรือเปล่า ตายแล้วพี่ลุงไพ นี่ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอายเขาหมดนะ
ไม่มีใครเห็นหรอกนะ
เดี๋ยวพี่ผอมาเนี่ยมาแซวฉันตายแน่
เจ้า สมพร และเห็น
พักน้ำผึ้งจะมาหลอกน้ำผึ้งไม่ได้นะ
เขานั่ง เข็น ครึ่งเข้า หัวใจ สมพร มันร้อนราว เขาทำให้เรา คอยเกิด
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้สิ
ไอ้รุ่งไพ มันเหมือนมด กำลัง จะสดพึ่งหวาน มันมีบทบาท ที่อาจหาร ทำให้ตัวฉัน หายเห่อ รู้ว่าน้ำพึ่ง เขาตีจาก คิดแล้ว ไม่อยาก
นี่อายเขา
ไปเจอ
อายใครก็แล้วไม่มีใครเห็นสักหน่อย นี่น้ำผึ้งพี่รักน้ำผึ้งมากเลยนะจ๊ะ
รักจริงหรือเปล่า
จริงๆสิ
ซื้อของให้เต็มเลย ไม่ต้องเอาแล้ว เดี๋ยวใส่เองแม่งให้หมดเลยกลับบ้านไป
พี่พี่ลุงไพรจะมาหลอกน้ำผึ้งไม่ได้นะพี่
แม่งมาทุกวัน
พี่ไม่หลอกน้ำผึ้งหรอกจ้า
มาจนไม่กลับบ้าน
พี่รักจริงจริงใจด้วยนะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
อ่ะ เฮ้ยไอ้ลุงไพ โอ้โหกูเห็นแรกๆมาทุกวันทุกวันมึงมาจนมึงไม่กลับบ้านมึงแล้วเนี่ย
พี่ผอ แหมพี่ก็พูดไป
อ้าว โอ้ยผอเพื่อน
มึงไม่ต้องมาอายไม่ต้องมาเขินกูอะ
มา มาไม่สู้ไม่เสียงเลย
กูมาไม่สู้ไม่เสียงเนี่ยแล้วกูจะเห็นของดีกันหรอกูเห็นมึงจูจีจูจีทุกวันเนี่ย
นี่แกก็รู้อยู่ทั้ง ทั้งใจของแกใช่ไหมว่าฉันเนี่ย รักชอบกับน้องแกมานานแล้วฉันรักน้ำผึ้งจริงๆนะ
กูรู้ก็หน้าตาน้องมึงติดกูใช่ไหมล่ะคือมันมันสวยอะใช่ไหมล่ะธรรมชาติของมัน
จ้า
แต่มึงทำเงี้ยทำไม่ถูกนะเว้ยเพื่อน
อืม
กูเนี่ยมีกันสองพี่น้องใช่ไหมล่ะแล้วกูไม่มีพ่อมีแม่แล้วมึงมาหามันทุกวันเนี่ยแรกๆก็ไม่เข้าตลาดนี่มึงมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วมึงเนี่ยไม่ได้มาอยู่สู่ขอเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นกิจลักษณะมึงต้องมาสู่ขอ
ถ้าพูดถึงเรื่องสู่ขอ
ต้องมาสู่ขอแล้ว
แล้วแกพอจะบอกได้ไหมว่าค่าสินสอดเท่าไหร่ล่ะเพื่อน
ค่าสินสอด
อืม
เอากันเองนะน้ำพึ่ง
จ้ะพี่
กันเองเลย
เราเพื่อนกัน
กูเห็นมึงเป็นเพื่อนรักกูกูเอาแค่ แสนสี่มโหรีตั้งหาก จัดมา
ฮะ
โอ้โห นี่พี่ผอ
แสนสี่
ทำไมแกเรียกเขาแพงจังเลยล่ะ
เอ้านี่กูเรียกให้มึงนะเนี่ยฮะ
แสนสี่มโหรีตั้งหาก
เออ
โอ้โห
นี่กูแค่จัดเบาๆกูไม่ได้จัดหนักให้มึงแล้วเนี่ย
นี่ผลอ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
แกก็รู้ใช่ไหมว่าฉันเองน่ะก็เป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วฉันก็เป็นคนจนด้วย แสนสี่ใช่ไหม
เออแสนสี่
ขอต่อได้ไหมอ่ะ
ลดลดให้เขาหน่อยสิ
ขอต่อได้ไหม
มึงจะต่ออีก
อืม
มึงให้เขาต่อปะ
ต่อหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ไหน
ให้ก็ไม่เหอะ
ให้เขาไง
จ้ะ
ให้เขาจังเลยเอออ่ะอ่ะอ่ะกูให้ต่อเขาบอกให้ต่อแล้วกูจะให้ต่ออ่ะ
แสนสี่ใช่ไหมฉันขอต่อเหลือ
เออแสนสี่
สี่ร้อย เฮ้ยเพื่อนแต่แต่
สี่ร้อย
ฟังก่อนฟังก่อนนะและไอ้สี่ร้อยเนี่ย ฉันยังไม่ได้ให้แกทีเดียวหมดด้วยนะเพื่อนนะฉันขอผ่อนเป็นเดือนได้ไหม
มึงผ่อนเป็นเดือนอีก
เดือน เดือนละสี่สิบ
มึงเดือนละสี่สิบ
ถ้าเกิดว่าสิบเดือนก็ครบสี่ร้อยพอดีเลยเพื่อน
โอ้โห ถ้ามึงให้กูครบสิบเดือนน่ะกูว่าอีน้ำพึ่งคลอดลูกพอดีแหละ
แหมแกก็พูดไปก็ให้ให้พี่เขาไปเถอะพี่เขาไม่ค่อยมีเงินนี่
เขามาสู่ของมึงแค่สี่ร้อยเนี่ยนะ
น้อง
จ้ะ
ให้เดือนละสี่สิบเนี่ย
เอานาคนกันเอง
หายทำให้ ทำให้แขกขายผ้าเลย เอาเออกูให้
ไม่มีตังค์นี่หว่า
กูถือว่ามึงมาอยู่อย่างนี้แล้วกูเห็นกูรักมึงเนี่ยกูเห็นมึงเป็นเพื่อนรักกู
ฉันก็รักแกเหมือนกันเพื่อนแต่ว่าฉันรักน้ำผึ้งมากกว่า
เออ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนมึงจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเพื่อนมึงต้องออกไปหางานทำ
อืมก็ใช่นะสิ
ถ้าเกิดมึงมีลูกมีตั้งขึ้นมาเดี๋ยวจะลำบากกว่าเดิมอีก
อืม ฉันเองก็ตั้งใจเหมือนกัน ว่าจะเข้าไปหางานทำในเมือง
เออไปหางานทำได้เชื่อกูแล้วมาสู่ขอ
พี่ลุงไพรและน้ำพึ่งจะรอนะจ๊ะพี่
บอกน้ำพึ่งพี่ไปก่อน
นี่แกดูให้ดีๆด้วย
เง
ไอ้กูไปกับมันอีกเหรอ
นะ
ยจะย้อนมา
ใช่กูไปทำไมเนี่ย
บอกน้ำพึ่งพี่ไปก่อน
จ้าพี่
เงยจะย้อนมา
แล้วน้ำพึ่งจะรอนะจ๊ะ
จะคุ้มปะวะ
แสนเป็นห่วงหนักหนา เออ เออ ยอดดวงใจ
แล้วน้ำพึ่งจะรอนะพี่จะมาหลอกน้ำพึ่งไม่ได้นะพี่ไปแล้วรีบกลับนะจ๊ะ
ไม่หลอกเราจ้ะพี่สาบานด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย
พี่พอแกดูแลให้ดีๆนะไปเจ้าชู้ที่ไหนนะ
เออ เฮ้ย สี่ร้อยมึงเนี่ยเลี้ยงโต๊ะจีนดีไหมวะ
เอาหน้าสี่ร้อยจะแกจะเอาอะไรมากล่ะเพื่อน
กูอยาก
คนจนคนจน
กูอยากกินโต๊ะจีนอยากมีโต๊ะจีนกับเขามั่งจัดให้มันดูดีอ่ะ
ก็โต๊ะที่บ้านก็ได้
โปรดจงจำคำสัญญา เอ่ยที่ให้ไว้ โปรดจงจำคำสัญญา
เดี๋ยวไปหางานทำในเมือง
เอ่ ยที่ให้ไว้ จะไม่คิดนอกใจ เอ่ย ไปจากน้อง
น้ำพึ่งจ๋าดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ
จ้าพี่แล้วน้ำพึ่งจะรอนะจ๊ะ พี่ไปแล้วรีบกลับนะพี่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ต่อหน้าต่อตากูมึงไม่เกรงใจกูเลยนะยับ
แหมก็ไหนๆจะไปหางานทำหลายวัน
พี่ไปรีบกลับนะพี่จะรอนะจ๊ะ พี่พอรู้แล้วนะ
เฝ้าบ้านให้ดีอะมึงอ่ะ
อืมเขาไปแล้วนะตัวเองนะ
จ้ะ
เฮ้ยหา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 ดนตรีดีไหมวะ
เออนี่
ไปดิแล้วกูไม่ต้องลาหรอก
รีบกลับบ้านนะพี่
สิงเพชร เสด็จถึง ซึ่งกลางไพร ไม่เห็นสัตว์น้อยใหญ่
ไปเพื่อน
ผ่าน
จะหาโอกาสฆ่ามันให้ได้ใจเย็นใจแล้ว
ไปมา
ไหนมึงเรียน
มึงดูกับเพื่อนมึงเลย
คู่หูคู่หา
คงเกรงบุญ บารมี จึงนี้นาง มีวิ่งมาให้เห็น เลยสักตัว เออ เอยสั่งทห
พระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ
าร อย่ารอช้า เออ
เจ้าค่ะ
เอยอย่าหวาดกลัว
ไม่กลัวพะยะค่ะ
เฮ้ย
มึงได้ยินที่พระองค์สั่งไหมเนี่ย
นึกว่าเราเป็นพวก เราเป็นคนขี้ขลาดนะ
ไปต้นสัตว์ใหญ่น้อย
รับโดยกล่าวพุทธเจ้า
สักร้อยตัว
พะยะค่ะ
จะตัดหัว มาเล่น เช่นผักปลา
เก้าฉันจะไป ต้อนสัตว์มาให้พะยะค่ะ
ร้อยตัวเลย
เฮ้ยมึงสั่งกูจังเลยมึงไปด้วยเปล่า
กูไป มานี่ดิ ก็แบ่งแบ่งหน้าที่กันไปดิ
สั่ง อะไรมึงมัน
แบ่งแบ่งหน้าที่กันไป
ทำไมวะ
มึงไม่เห็นไงพระองค์สั่งให้ไปต้อนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มาให้พระองค์ดู
มานี่มานี่เลย
อ่ะ
มึงเนี่ย ไปต้อนสัตว์ที่มันดูน่ารักน่ารักเอาไม่ต้องน่าเกรงขามมากมาให้พระองค์ชมกัน
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมึงไปต้อนนี่มาเลยน่ารักน่ารักดูแล้วคิด
อะไรวะน่ารักเออ
สิงโต
โต
สิงโต มึงไม่เห็นขนมันไงขนมันน่าจับจะตายไป
เฮ้ย
โอ้โห อะไรเฮ้ยแล้วกูอะ
มึงเอาสัตว์ที่ดูน่ารักน่าชังตอนนี้กำลังฮิต
อะไรวะมึงบอกมาเลยเดี๋ยวกูจะได้ไปต้อนมันมา
หมีแพนด้า
มีแพนด้า
เออ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวก่อนเลยแล้วมีสัตว์อะไรเนี่ยที่มันดุร้ายมากกว่าหมีแพนด้ามากกว่าสิงโตมากกว่าช้างมากกว่าเสือเนี่ยอะไรวะ
เออ
เดี๋ยวกูไปต้อนมาให้ไง
มึงอะไรมึงจะต้อนอะไร
มึงจะไปต้อนอะไรเนี่ย
กระต่าย กูเนี่ยเสียสละให้มึงแค่ไหน
กระต่าย มึงมึงนี่กระต่าย
กระต่าย
มันดุร้ายตรงไหนวะ
ฮะ
มันดุร้ายตรงไหน
มึงไม่เห็นไง
ทำไมวะ
มะพร้าวเป็นทลายแม่งขูดแล้วแต่กะลาหมดอ่ะ
ทุย ไปเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
มึงมาถุยใจกูไปต้อนมาพระองค์อยู่นี่พี่ค่ะเดี๋ยวได้ดูแน่สัตว์
ไปเพื่อน ชักมันไส้ไอ้ราชบุตรสิงห์เพชรเหลือเกิน
แล้วจะเอาไงดี
มึงโดนตบกูโดนเตะเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวกูจะวางแผนปล่อยงูเพื่อจัดการมัน แยกทางกันตรงนี้เพื่อน
โอเค
ไปเลย
ตอนนี้ทหารทุกคน ได้แยกย้ายไปต้อนสัตว์ให้กับเราสิงเพชรจนหมดแล้ว แต่ทำไมพวกมัน หายหัวกันไปนานจังเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสิงเพชรจะพักผ่อนเอาเรี่ยวเอาแรงสักพักหนึ่ง